8:04 วันที่ 31 ตุลาคม 2568 ซอยแสนสุขซอย 2กำลังเดินไป สวนเพลินมาร์เก็ต เหงื่อซึมเลย เหงื่อซึม ร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ยคนละครึ่ง นี่คนละครึ่งคนละครึ่งเยอะเว้ย นี่เข้าแถวรอเลย ไก่ย่างหมูปิ้ง นี่ไงปลานิล ถึงปากซอยแล้ว ปากซอยแสนสุข ถนนพระราม 4วันที่ 31 ตุลาคม 2568 8:05 กว่าๆกำลังเดินไป สวนเพลิน คลินิกกล้วยน้ำไทย เนี่ยถ้านั่งมอไซค์มาก็15 บาท วันนี้เดินไปเลย มะขามป้อม โลละ140โอ้ นิดนึงก็14 บาท ข้ามถนนแล้ว รถไม่เยอะแล้ว ขาออก เยอะขาเข้านู่น เดี๋ยวมันติดมาถึงนี่แหละ ถนนพระราม 4นี่ตึกมาลีนนท์ ช่อง 3อันนี้ตึกจีน เฮ้ยหยุดดิ มันหยุดพอดีข้ามมาเลย มันหยุดพอดีข้ามมาเลย เนี่ยอาคารมาลีนนท์นะ ช่อง 3ใกล้ถึงสวนเพลินแล้ว เดี๋ยวจะมาธนาคารกสิกรไทย เดี๋ยวเอาสมุดมาอัพ ที่ธนาคารกสิกรไทย สาขาแล้วสาขากล้วยน้ำไทย